มีผู้หญิงคนหนึ่งได้เดินไปเจอ สุนัขสีดำตัวหนึ่งนอนอยู่บนสนามหญ้า แบบแรกที่เธอเห็นมัน ใบหน้าของมันเหมือนมีขนสีขาวขึ้นแซมไปทั่วใบหน้า มันมีขนปุกปุยเฉพาะที่ใบหน้าเท่านั้น ซึ่งตัดกับลำตัวของมันที่มีขนสีดำสั้นทั้งตัว ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเธอทำให้เธอย่องเข้าไปดูมันใกล้ๆ แต่แล้วเธอต้องตกใจมาก เมื่อขนปุกปุยที่เธอเห็นนั้น มันไม่ใช่ขน แต่มันเป็นหนามทั้งใบหน้า หนามที่อยู่ทั่วใบหน้านี้ดูคล้ายขนเม่น มีจำนวนหลายร้อยอัน หนามมีลักษณะไม่ยาวมาก มันเหมือนหนามเม่นที่เป็นเม่นตัวเล็กๆ อย่างเม่นแคระ เพราะถ้าเป็นเม่นที่โตแล้วหนามมันจะยาวมาก เธอคิดว่าสุนัขตัวนี้ต้องไปเล่นกับน้องเม่นที่ไหนมา ทำให้เม่นปล่อยขนที่ลำตัวมาทิ่มหน้าของมันเข้า เจ้าของสุนัขตัวนี้ยากจน ไม่มีเงินที่จะพามันไปรักษา เนื่องจากค่ารักษาสุนัขมีจำนวนมาก และหนามที่ทิ่มทั้งใบหน้ารวมถึงดวงตาของมัน ทำให้มันเสี่ยงที่จะตาบอด และแผลทั่วใบหน้านี้ทำให้มันติดเชื้อด้วยความสงสาร เธอจึงได้ขอความช่วยเหลือไปยังสถานสงเคราะห์สัตว์ให้ช่วยรับสุนัขตัวนี้ไว้ดูแล สุนัขเม่นตัวนี้ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ และโชคดีของมันที่ตามันไม่บอด เวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ เธอได้แวะไปที่สถานสงเคราะห์สัตว์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเข้าไปดูอาการของมัน เธอเห็นมันนอนอย่างสบายใจ และกระดิกหางให้เธอ มันพักฟื้นร่างกายอยู่ในสถานสงเคราะห์สัตว์ เพื่อรอเจ้าของใหม่มารับมันไปเลี้ยงดู ชาวเน็ตในต่างประเทศคอมเมนต์ว่า เขาดูสบายมากแม้จะเจ็บปวด แต่ก็อดทนเหลือเกินเด็กน้อยที่น่าสงสาร ชาวเน็ตอีกคนคอมเมนต์ว่า ลูกสุนัขที่น่าสงสารเขาแค่ต้องการมีเพื่อนใหม่ ดูคลิปจบแล้วเป็นกำลังใจให้แอดมินหาเรื่องต่างๆ มาเล่าให้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ